สวัสดีครับชาวลัคนาแล้วก็ราศีเมษทุกท่านนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งกับเปิดฟ้าส่องดาวนะครับ EP นี้คลิปนี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์ ภาพโดยรวมของช่วงครึ่งปีหลังนะครับของปี 2565 เนาะ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่เรือนราศีเมษนะครับ หรือว่าหากท่านยังไม่ทราบลัคนาของตัวท่านเนี่ยก็สามารถใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 13 เมษายนไปจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมของทุกๆปีนะครับ ซึ่งก็คือชาวราศีเมษนั่นเอง นะครับ ก็สามารถที่จะใช้อ้างอิงดูได้เช่นกันนะ และก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาของคำพยากรณ์นะครับ กับผมก็รบกวนฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจ เป็นแรงใจสนับสนุนให้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ และสำหรับชาวเมษในช่วงครึ่งปีหลังนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่า มันจะเป็นช่วงเป็นจังหวะที่การงานจะมีความก้าวหน้านะ ชีวิตจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลง เพราะว่าในเรื่องของงานนะครับ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าการขยับโยกย้ายของทั้งมฤตยูแล้วก็พระราหูเนี่ยค่อนข้างจะมีผลต่อชาวเมษเป็นอย่างมากนะ จุดที่หนึ่งเลยมฤตยูขยับย้ายออกจากการทับตัวทับลัคนานั้นถือว่าดีนะครับเพราะว่าชาวเมษนั้นจะรู้สึกทำอะไรมันก็จะคล่องตัวมากขึ้นนะ อีกทั้งมฤตยูที่ท่านย้ายออกไปนะครับ ท่านก็ไปอยู่ในเรือนการเงิน ผมก็ต้องบอกว่าเมษนั้นมีโอกาสจะพลิกฐานะความเป็นอยู่ได้เลยทีเดียวนะครับ ในช่วง ครึ่งปีหลังนะครับ หรือว่าอีก 7 ปีต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ประกอบกับพระราหูที่ย้ายเข้ามากุมลักแทนนะครับ พระราหูนั้นท่านมาจากเรือนราพะโชคลาภ และเมื่อโชคลาภเข้ามาทับตัวเป็นยังไงล่ะ โอกาสจะเต็มไปหมดนั่นแหละครับ นี่ยังไม่นับรวมไปถึงพระเสาร์ที่ยังลอยเด่นเป็นเกษตราธิบดีเป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์แล้วก็ปัญจมหาบุรุษโยคอยู่ในเรือนการงานอีกนะครับ คือ ก่อนหน้านี้นะครับ จริงๆที่พระเสาร์ท่านลอยเด่นอยู่ในภพกลางฟ้ามาตั้งแต่ช่วงประมาณ ปี 63 แล้ว ในความเป็นจริงแล้วชาวเมษงานจะต้องดีมากๆนะครับ แต่ว่าเมษเคยสังเกตเห็นไหมว่าที่ผ่านมานะโอเคละงานมันก็มีเข้ามาละแต่ว่าทำไมมันหนักมันเหนื่อยนะครับ ไม่ว่าจะลงมือทำอะไรมันก็จำเป็นต้องใช้ความทุ่มเท แล้วก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษถึงจะมีความสำเร็จขึ้นมา หรือไม่ก็ เคยมีความรู้สึกไหมงานที่เราทุ่มเทมานานเนี่ยเหนื่อยก็มามาก แต่ว่าอนาคตมันก็เหมือนกับย่ำเท้าอยู่กับที่ หรือว่ามีความคืบหน้า มีความก้าวหน้าทางการงานไปได้ช้ามาก มีการเติบโตทีละนิดทีละนิดไปนะครับถ้าในช่วงที่ผ่านมาคุณเจอแบบที่ผมว่ามาเนี่ยนะ ไม่แปลกหรอกครับ พระเสาร์ดาวการงานท่านเป็นเกษตราธิบดีก็จริงอยู่ แต่ว่ามฤตยูก็ยังคงทับตัวอยู่นะครับ มันมีความกังวลบางสิ่งบางอย่างที่มันปลงไม่ลงวางไม่ตกอยู่ในหัวใจของคุณนั่นแหละครับ มันเกิดความอึดอัดเหมือนมีภูเขามาทับอยู่บนยอดอกตลอดเวลาเลย นอนก็คิดตื่นก็คิด เป็นอย่างนั้นไหมชาวเมษเมื่อ 7 ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันลองสังเกตตัวเองดูไหม คือเมษเนี่ยนะพวกคุณเป็นดวงเดียวกันกับดวงประเทศ สังเกตดูสิครับรัฐบาลงานดีนะมีความมั่นคงสูงฝ่ายค้านก็เอาลงยากแต่ว่าคณะรัฐมนตรีผมบอกได้เลยนะครับผวาเสียวสันหลังตลอดเวลานั่นแหละครับไม่รู้ว่ากลัวอะไรนะแต่บอกได้คำเดียวว่าตั้งแต่เข้ามาบริหารเนี่ยมันเหมือนเดินอยู่ในดงกับดักระเบิด <laughs> เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ อันนี้ผมก็พูดให้ฟังนะชาวเมษจะได้มองภาพออกจะได้รู้ว่ามันเป็นประมาณนี้ โอเคดาวการงานเป็นเกษตราธิบดีแถมได้องค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์งานดีนะครับมีทำเยอะจนเหนื่อยนั่นแหละแต่ว่า มฤตยูที่ทับตัวเนี่ยมันก็มีความอึดอัดขยับตัวไม่ค่อยคล่องหรือว่าเคลื่อนไหว หยิบจับอะไรมันก็ไม่ค่อยถนัดนะครับมันมีความติดขัดเหมือนมีอะไรมาคอยรั้งถ่วงความคิด ความเจริญของดวงชะตาอยู่ หรือไม่ว่าจะทำอะไรจะตัดสินใจเรื่องไหนก็ตามที่มันมีความสำคัญมากๆเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะกล้าหรอกครับคือ ไม่ว่าจะทำอะไรก็พยายามที่จะ play safe หรือว่าเอาที่มันปลอดภัยสำหรับตัวเองเอาไว้ก่อนจะเป็นในลักษณะอย่างนั้นนะชาวเมษ ดังนั้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับทำงานวนไปเรื่อยๆนะครับทำตามหน้าที่มีหน้าที่ทำอะไรก็ทำวนกันไป แต่โชคยังดีนะครับที่จังหวะณช่วงนั้นนะดาวพฤหัสท่านก็ยังเข้ามาคุ้มครองชะตาอยู่นะครับก็คงมีบารมีมีบุญเก่ามีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่เขารู้เยอะกว่าผู้ที่เขามีบารมีสูงกว่าก็ยังคงคอยเข้ามาให้การอุปถัมภ์คุ้มครองอยู่นะครับโชคลาภความสำเร็จจึงยังพอที่จะ มีอยู่แต่ว่าความสำเร็จที่ว่านั้นมันก็ยังคงตั้งอยู่บนเงื่อนไขที่ว่าชาวเมษเองจะต้องใช้ความทุ่มเทเป็นอย่างมากอยู่นะครับ และการเงินรายรับรายได้ผลประโยชน์เองก็เช่นกันนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหาได้อยู่นะครับแต่ว่ามันก็ได้มาก็ใช้ไปได้มาก็ใช้ไปหรือแม้กระทั่งบางจังหวะรายรับที่มีเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ทันกับรายจ่ายด้วยซ้ำไป นั่นก็คือช่วงที่ผ่านมานะครับแต่เอาละพอเข้าช่วงครึ่งปีหลังของปี 65 เนี่ยนะมฤตยูท่านย้ายออกจากการทับตัวความรู้สึกมันจะปลอดโปร่งขึ้นนะการขยับเนื้อขยับตัวมันก็จะสะดวกมากขึ้นประกอบกับพระราหูดาวเจ้าเรือนราพะเองก็โคจรเข้ามาทับลัคนาจุดเกิดแทนก็ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะครับโอ้ยทีนี้แหละชาวเมษ งานของพวกคุณจะมีความก้าวหน้าจะโดดเด่นจะเกิดการพัฒนาเกิดการวิวัฒนาการขยับขยายเติบโตใหญ่ขึ้นมามีความก้าวหน้าเป็นปึกแผ่นขึ้นมาได้นะครับไอ้ความกังวลใจบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ลึกๆภายใต้จิตสำนึกในๆนะครับมันก็มีเกณฑ์ที่จะคลี่คลายลงไปหรือเริ่มที่จะ มีทางออกมีวิธีแก้ไขได้นะครับและเมื่อพระราหูท่านเข้ามาให้คุณเนี่ยนะชาวเมษก็จะมีโชคในเรื่องของโอกาสนะไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการงานโอกาสทางการเงินหรือว่าโอกาสทางความรักเองก็ตามก็จะมีเข้ามานะครับเอามาดูกันนะครับโอกาสทางการงานจะเป็นอย่างไรบ้างชาวเมษนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางบ่อยมากขึ้นเพราะเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ บางท่านก็ไปไปมามาไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรือว่าอยู่กับที่มากนักหรอกครับแต่ว่าบางคนก็อาจจะได้เดินทางไกลเลยนะไปต่างประเทศไปต่างถิ่นแดนไกลก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยมันก็ล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีในเรื่องของการงานให้กับชาวเมษทั้งสิ้นเลยนะครับเอาลองไปสังเกตดูนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนะชีวิตจะมีการ move on มากขึ้นนะครับจะไม่ย่ำเท้าอยู่กับที่แล้ว การงานจะดีขึ้นนะครับจะมีความรู้สึกว่าโอกาสมันดูจะเยอะขึ้นมากขึ้นนะหรือว่าจะหยิบจับทำอะไรมันก็เกิดลาภเกิดผล ได้รับผลประโยชน์มากขึ้นดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าถึงแม้จะบอกว่าพระราหูเนี่ยท่านเข้ามาทับลัคนาจุดเกิดแล้วชาวเมษนั้นค่อนข้างที่จะ ได้รับคุณได้รับผลประโยชน์จากท่านมากกว่าโทษแต่ว่าถึงอย่างไรนะครับ ก็ยังจำเป็นต้องมีเรื่องต้องให้ระมัดระวังอยู่เพราะว่าพระราหูยังไงท่านก็ยังเป็นพระราหูยังคงเป็นตัวมอดสัตวาที่คอยชอนชัยกัดกินอยู่นะครับ หนึ่งนะครับความใจร้อนมุทุรุดุดันเอาแต่ใจนะครับหรือชอบกวนโอยเนี่ยจุดนี้ก็ต้อง ระมัดระวังเอาไว้นะเอาแต่ได้มองแต่มุมของตัวเองเนี่ยนะครับไม่ได้มองมุมทางของคนอื่นบ้างเลยนะครับมันจะนำพาไปสู่สาเหตุของการเกิดปากเสียงกับคนใกล้ตัวคนรอบข้างหรือว่าผู้ที่ทำงานร่วมกันนะครับรวมไปถึงคู่ครองสามีภรรยาของ คุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะครับหรือว่าหัวหน้าเจ้านายนะครับจุดนี้เมษก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะ คือผมอยากจะให้ชาวเมษเปิดใจรับเอาคำแนะนำไปปรับใช้กันสักนิดหนึ่งนะครับเนี่ยชาวเมษนะคุณมีดาวการเงินกับดาวคู่ครองนั้นเป็นดาวดวงเดียวกันและคุณก็มีดาวแห่งความสำเร็จสุภะนะครับกับดาววินาศความเสียหายเนี่ยก็เป็นดาวดวงเดียวกัน ดังนั้นถ้าคู่ครองสนับสนุนนะครับไม่แบ่งแยกไม่แตกแยกกันการเงินหรือว่าเศรษฐกิจภายในครอบครัวก็จะดีนะครับและชาวเมษเนี่ยก็มักจะถูกโฉลกในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผลักดันแล้วก็มอบโอกาสดีๆให้ และถ้าคุณขืนไปมีปัญหากับเขาเหล่านั้นนะครับถ้าเขาหันหลังนะครับไม่มาอุปถัมภ์คุณไม่มาสนับสนุนคุณยากที่เป้าหมายจะสำเร็จนะครับหรือว่าสำเร็จได้ก็ตามแต่มันจะมีความเหนื่อยความยากเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะ และเมษเองก็มีพระอังคารนะครับ เป็นดาวประจำเนื้อประจำตัว มีความกล้า มีความแข็งขยัน มีความบ้าบิ่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เรื่องการเรื่องงานหนักแค่ไหนไม่กลัวหรอกครับ แต่อย่าเอางานที่มันซับซ้อนหรือว่าปวดหัวมาให้คิด <laughs> อันเนี้ยไม่ชอบนะครับ เนี่ยโฉลกของชาวเมษ ถ้าคุณมีผู้รู้คอยนำทางหรือว่าชี้ทางให้นะ ชีวิตคุณจะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จได้ดีมากเลยทีเดียว ฉะนั้นคนใกล้ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคู่ครองเองก็ตามพยายามรักษาความสัมพันธ์กันเอาไว้ให้ดีๆนะครับ พยายามฟังคำแนะนำจากเขาไว้บ้าง แล้วจะดีต่อตัวคุณเองนะเมษนะ ส่วนการเงินนั้นก็บอกไปแล้วนะครับ การเงินในช่วงครึ่งปีหลังจะมีโอกาสพลิกตาลปัตรกลับมารวยอู้ฟู่ได้ง่ายๆเลยนะ จะมีทั้งโชคลาภรายรับจากการทำงานนะครับ จากโอกาสของ การทำเงินที่มันได้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะลงทุนทำอะไรหยิบจับอะไร มันก็ดูเหมือนจะ ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นกว่าช่วงแรกๆนะ รวมไปถึงโชคลาภจากการเสี่ยงการเสียวการถูกหวยรวยเบอร์ พวกนี้ก็จะมีอยู่เนืองๆตลอดทั้งช่วงครึ่งปีหลังนั่นแหละครับ เอาลองไปสังเกตดูเถอะ ดาวราบเนี่ยเข้ามาทับตัวไม่ว่าจะลงทุนหรือว่าทำการอันใดก็ตามมันก็มักจะเกิดลาภเกิดผลได้ง่ายๆนะครับ แต่ว่าพระราหูยังไงท่านก็คือพระราหู ถึงแม้ว่าจะมาจากเรือนลาภแต่ว่าท่านก็ยังคงเป็นบาปพระเคราะห์เป็นฝ่ายร้ายอยู่ ผมกำลังจะบอกกับชาวเมษว่าให้ระมัดระวังรายจ่ายกันสักนิดหนึ่งนะ ไอ้รายจ่ายที่มัน จ่ายไปกับเรื่องของงานเรื่องของการลงทุนใดๆเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงหรอกเพราะถือว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ต้องทำกันอย่างนั้นอยู่แล้ว โดยเฉพาะช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เงินไปกับสิ่งเหล่านี้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นการหว่านเม็ดหว่านผลอีกเดี๋ยวเดียวมันก็จะมี ตอบแทนย้อนกลับมาที่ตัวคุณอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนก็ตาม แต่ผมอยากจะให้ระมัดระวังประเด็นเรื่องของการหลอกลวงนะครับ หรือว่าถูก ชักชวนไปลงทุนผิดประเภทนะ ฉะนั้น ในเรื่องของคำชักคำชวนเนี่ยควรจะไตร่ตรองให้ดีนะครับ โดยเฉพาะการลงทุนใดๆก็ตามที่เจ้าชะตาเนี่ยนะต้องได้ควักตังออกก่อนหรือว่ามีความเสียหายก่อน ดาวพฤหัสดาวแห่งความสำเร็จเนี่ยมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนวินาศอย่าไปทำอะไรที่ตัวเองไม่ถนัดนะครับ หรือว่า ถ้าหากจะทำจริงๆเนี่ยต้องศึกษาข้อมูลหาข้อมูลให้ดีซะก่อนนะเรื่องของเอกสารสัญญาก็ต้องตรวจสอบให้ดีอะไรที่มันสำคัญนะอย่าพูดปากเปล่าหรือว่าอย่าตกลงกลางอากาศนะครับ ผมว่าถ้าระมัดระวังจุดนี้เรื่องเงินเรื่องทองนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วล่ะ เพราะว่ารายรับเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากงานเข้าแบบรัวๆเลย ถือว่าการเงินค่อนข้างที่จะ หาง่ายขึ้นคล่องขึ้นเนาะอีกอย่างการใช้เงินเกินตัวก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับพระราหูที่ทับตัวอยู่อย่างนี้การใช้จ่ายที่ ไม่ได้วางแผนทางการเงินไว้ก่อนหรือไม่ก็ มักจะดึงเอาเงินอนาคตมาใช้ก่อนนะครับมัน เรียกได้ว่าวินัยทางการเงินติดขัดนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในจุดนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างนะครับพระราหูทับตัวเนี่ยเรื่องของสุขภาพก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะโรคที่มาเกี่ยวกับระบบโครงสร้างของร่างกายพวกกระดูกนะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มไปตั้งแต่ฟันนะครับลงไปกระดูกสันหลังตลอดลงไปจนถึง ขาเข่านะครับ โดยเฉพาะตามข้อพับต่างๆนะครับก็อาจจะมีอาการทำให้เกิดความรำคาญใจขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เลือดลมก็ด้วยนะพวกความดันเนี่ยโดยเฉพาะสำหรับชาวเมษผู้ที่มีอายุหลักสี่ขึ้นไปนะครับฉะนั้นพวกอาหารการกินบางอย่างที่มันจะเป็นต้องควบคุมก็ต้องดูแลให้ดีก็แล้วกันนะเมษนะ ส่วนประเด็นทางความรักนั้นโดยปกติคนที่พระราหูโคจรเข้ามาทับตัวเนี่ยมักจะมีเรื่องไม่สงบหรือว่าเกิดความวุ่นวายเกี่ยวกับคนรักขึ้นมานะครับแต่ว่าสำหรับชาวเมษเนี่ยจุดที่1นะพระราหูท่านมาจากเรือนดีก็คือเรือนราพะโชคลาภ และจุดที่2เนี่ย ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นคู่ธาตุคู่ส่งเสริมกันนะครับเรือนระหว่างเรือนนะแล้วก็คู่ดาวเองก็เป็นคู่มิตรคู่ส่งเสริมกันนะครับ เสียอย่างเดียวอยู่ตรงที่พระราหูท่านเป็นพินทุบาทนี่แหละครับ เอาเป็นว่าสำหรับประเด็นทางความรักของชาวเมษนั้นนะครับคนโสดจะมีคู่จะเจอคู่นะจะเจอคนแบบที่มีลักษณะนิสัยคล้ายๆกันชอบแบบเดียวกันแล้วก็ความสัมพันธ์มันจะมีความคืบหน้าก้าวหน้าไปอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าดาวพฤหัสที่เข้ามาอยู่ในเรือนวินาศนั้นก็ต้องบอกว่ามักจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันหรือว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันบ่อยหรอกครับ จะด้วยสาเหตุเพราะว่าเรื่องของภาระหน้าที่การงานหรือว่าไม่มีเวลาตรงกันก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า มันก็จะเป็นในลักษณะไปๆมาๆหรือว่าชาวเมษบางท่านก็มีโอกาสที่จะได้คู่เป็นชาวต่างชาติด้วยซ้ำไปนะครับส่วนชาวเมษผู้ที่มีครอบครัวอยู่แล้วนั้นนะพระราหูที่เข้ามาทับตัวแล้วก็เพ่งเล็งไปยังเรือนปัตตนิคู่ครองเนี่ยช่วงครึ่งปีหลังก็อาจจะมีความจุกจิกกันบ่อยหน่อยนะครับ ดังนั้นก็ควรที่จะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์กันให้ดีนะครับ บางคู่ก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะอาจจะได้เดินทางห่างกันหรือว่าความสัมพันธ์ในช่วงจังหวะครึ่งปีหลังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความห่างเหินกันอยู่ไม่ว่าจะด้วยเรื่องของภาระหน้าที่ที่มันจำเป็นต้องมาก่อนต้องรับผิดชอบก่อนงานมันมีเยอะฉะนั้นเรื่องส่วนตัวเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจมากนักหรือถ้าทำงานใกล้กันมันก็มักจะมีเรื่องจุกจิกมีปัญหาปากเสียงกันจากเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนี้นะครับจะถูกหยิบยกขึ้นมาเอามาเป็นประเด็นเนี่ยชาวเมษเนี่ยนะผมบอกไว้เลยนะพระราหูที่เข้ามาทับตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะกวนโอ้ยอยู่พอสมควรชอบแย่ชอบแซะชอบสร้างประเด็นขึ้นมานิสัยเหมือนเด็กนะครับไม่ดูเลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะเล่นด้วยหรือเปล่านะต้องระมัดระวังให้ดีคือชาวเมษเนี่ยนะพระราหูเข้ามาทับตัวเนี่ยแล้วก็ ดาวพฤหัสก็เข้าวินาศนะ ส่วนมฤตยูที่ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนการเงิน ท่านก็ยังคงถึงเรือนปัตตนิคู่ครองด้วยนะครับ ดังนั้นก็ขอให้มีสตินะครับ ขอให้มีศีลธรรม ข้อห้ามบางอย่างที่ไม่ควรจะก้าวล่วงก็อย่าได้ข้ามเส้น โดยเฉพาะศีลข้อ 3 นะครับ กาเมสุมิจฉาจาร ให้ระมัดระวังจะไปข้องแวะยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขามีเจ้าของแล้ว หรือว่าคนที่ไม่ควรจะไปยุ่ง ระมัดระวังให้ดีๆนะครับ พระราหูที่เข้ามาเป็นเทวีโชคนะครับ มันจะ ถลำลึกติดหนึบแยกไม่ออกกันเลยทีเดียวกอดคอกันจมเลยนะ จากที่มีเกณฑ์งานดีเงินดีนะครับ รักมันจะพาเสียหมดนะ งานมันจะเสียโอกาสเงินเองก็จะหมด เพราะว่าใช้เงินเกินตัว แถมมีโอกาสจะติดโรคร้ายสำหรับนักเที่ยวทั้งหลายด้วยนะครับ โดยเฉพาะประมาณช่วง เดือนตุลาคมนะ ผมบอกเอาไว้ก่อน ช่วงกรกฎาสิงหากันยานะครับ งานจะดีมากเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่ชาวเมษนั้นจะได้ทุ่มเทให้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นพิเศษ หรือมันมีการผลักดันบางโครงการบางโปรเจกต์เพื่อที่จะขึ้นให้ได้นะครับ โดยเฉพาะช่วงประมาณสิงหากันยาช่วงนี้การเงินจะผ่านมือเยอะมากนะครับ มีช่องทางหลากหลายให้หารายได้นะครับ ให้สร้างรายได้เป็นอย่างดี อีกทั้งนะครับช่วงประมาณสิงหากันยาเนี่ยเกณฑ์ความรักรักใคร่ๆหรือว่า เรื่องคู่ครองเนี่ยจะมาด้วยนะครับ ช่วงนี้แหละคนโสดจะได้คู่นะครับ แต่ว่าคนมีคู่ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะ พอผ่านเข้ามาตุลาคมนะครับ ผมอยากจะให้ชาวเมษระมัดระวังให้มากๆนะครับ เหตุและปัจจัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ มันจะส่งผล ถึงการเปลี่ยนแปลงไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ จุดที่1เลย เรื่องงานอย่าหักโหมนะ หรือจะลงทุนทำอะไรก็ต้องคิดให้รอบคอบนะครับ คุยรายละเอียดกันให้ดีให้ชัดเจนซะก่อนนะครับ 2 ระมัดระวังเรื่องปากเสียงกับผู้ร่วมงานหรือกับคนใกล้ตัวนะ 3 ระมัดระวังเรื่องความรักช่วงนี้แหละอาจจะปวดหัวถ้าหากที่ผ่านมานะมีประเด็นแอบคบแอบคุย ก็อาจจะมีโอกาสถูกจับได้นะครับ แล้วก็พอเข้าพฤศจิกาธันวานะครับ การงานจะกลับมาดีตลอดเลย โดยเฉพาะงานอะไรก็ตามที่คุณเคยลงทุนเคยหว่านเมล็ดพันธุ์ทิ้งเอาไว้ในช่วงตั้งแต่กรกฎาสิงหาที่ผ่านมานะครับ พอเข้ามาพฤศจิกาธันวาก็น่าจะเริ่มได้รับผลเริ่มได้เก็บเกี่ยวเอาผลประโยชน์คืนกลับมาได้แล้ว แต่ว่าพฤศจิกานะการเงินโดยภาพรวมเนี่ยอาจจะยังมีความฝืดๆอยู่นะ บางอย่างมันก็อาจจะล่าช้าเข้าไม่ทันใจ แต่ว่าธันวานั้นเงินจะกลับมาดีกลับมาคล่องนะครับ ยิ่งลุยงานยิ่งเหนื่อยมาก เงินก็จะยิ่งเข้าเยอะนะครับ ก็คงจะขอฝากเอาไว้ตรงนี้เลยกับชาวเมษนะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะขอให้ลุยงานเป็นหลักนะครับ การงานจะเริ่มมีการพัฒนาก้าวหน้าขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมา และถึงแม้ว่าจะลำบากในวันนี้แต่วันข้างหน้าได้ดีแน่นอนนะครับ การเงินถึงแม้ว่าจะบอกว่าสามารถ หาได้แทบจะตลอดนะครับ แต่ว่าการลงทุนบางอย่างนะครับ ก็อย่าใจใหญ่จนเกินไป ผมไม่ได้บอกว่ามันจะมีความเสียหายแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าการใช้เงินบางช่วงบางจังหวะนะครับ มันอาจจะมีการสะดุดได้ ฉะนั้นวินัยทางการเงินต้องรอบคอบนะครับ ควรจะมีเหลือมีเผื่อเอาไว้บ้าง การเงินการลงทุนใหม่ๆนะครับ มีโอกาสเข้ามามากมาย ทุกอย่างมีโอกาสแล้วก็ทุกอย่างก็มีความเสี่ยงนะครับ ควรที่จะรอบคอบศึกษาให้ดี สุขภาพนะครับ ใส่ใจตัวเองสักนิดหนึ่งนะ อย่าหักโหมกับงานมากนัก ส่วนความรักนั้นเป็นไปได้อยากจะให้พักใจเอาไว้ก่อนนะครับ จะเป็นการดีที่สุดมุ่งใส่งานดีกว่านะครับ ถึงแม้ว่า มันจะมีเข้ามา มันก็สุขใจเดี๋ยวเดียวที่เหลือมันก็จะวุ่นวายใจนะครับ แต่ถ้าจะมีแบบคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆ หรือว่าดูใจกันไปก่อนมีไว้เอาไว้คุยกันเป็นกำลังใจให้กันแก้เหงาไปก่อนนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ จะเป็นการดี แต่ถ้าหวังจะให้ลงเอยหรือว่าลงตัวกันจริงๆเนี่ยผมอยากจะให้รอสักประมาณปี 66 นะครับ หลังเมษาเป็นต้นไปเกณฑ์ทางความรักถึงจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้ ฝากเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็ขอให้เมษทุกๆท่านนะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ จะหยิบจะจับอะไรก็ขอให้เกิดรายรับเกิดผลเกิดรายได้ เกิดการพัฒนาที่ดี ขอให้มีมิตรดีๆ คอยหนุนนำมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รู้ผู้มีประสบการณ์เยอะคอยให้คำปรึกษาคอยชี้แนะแนวทางให้ และขอให้สุขภาพนะครับ มีความเข้มแข็งสุขกายสบายใจกับทุกเรื่องทุกราวของชีวิตเลย สวัสดีครับ